และก็มาถึงในส่วนสุดท้ายแล้วนะครับก็คือการใช้ภาษาในการโน้มน้าวใจนะครับการใช้ภาษาในการโน้มน้าวใจเนี่ยก็เป็นหนึ่งนะฮะในรูปแบบของการใช้ภาษากับเหตุผลเหมือนกันนะครับการโน้มน้าวใจคืออะไรนะครับครูอยากให้พวกเรานะฮะลองดูภาพนี้นะครับไปด้วยกันกับครูเนาะการโน้มน้าวใจเนี่ยมันคือการชักชวนให้เห็นดีเห็นงามหรือให้โอนอ่อนตามตามใครฮะก็ตามผู้โน้มน้าวนั่นแหละนะครับอาจจะเป็นผู้พูดก็ได้นะฮะซึ่งถ้าพวกเราลองดูภาพสองภาพนี้นะฮะแน่นอนที่สุดนะครับว่าคนสองคนนะครับที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เนาะแต่ละคนเนี่ยก็จะมีความคิดเห็นความอะไรต่างๆเนี่ยเป็นของตัวเองอยู่แล้วก็คือคนนึงก็เป็นสีฟ้าคนนึงก็เป็นสีแดงแต่นักเรียนเห็นอะไรไหมในรูปนี้น่าจะเห็นว่าตอนนี้คนสีฟ้านะฮะคนฝั่งฟ้าเนี่ยเนาะกำลังพูดบางสิ่งบางอย่างซึ่งเขาแทนด้วยสีเขียวนะฮะก็คือสิ่งที่เขาพูดนั่นแหละและไอ้สิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันกำลังซึมเข้าไปซึมเข้าไปซึมเข้าไปอยู่ในหัวของคนที่เป็นคนสีแดงจากตอนแรกเขาเป็นคนสีแดง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เขาเริ่มจะถูกสีเขียวเนี่ยซึ่งก็มาจากสีฟ้านี่แหละนะฮะกลืนกินกลืนกินกลืนกินเข้าไปเรื่อยๆเขาเริ่มที่จะโอนอ่อนตามนะครับสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่ง พูดหรือสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งอยากให้เขาทำนะนี่คือการโน้มน้าวนะครับคอนเซปต์ของมันก็คือการชักชวนนั่นเองนะฮะ ทีนี้นะครับในการโน้มน้าวว่าเราเนี่ยอยากจะให้เพื่อนเราหรือว่ารุ่นน้องเราหรือว่าคนที่เรารู้จักทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเราจะมีโครงสร้างในการพูดอย่างไรดีนะครับคุณยกตัวอย่างง่ายๆอย่างนี้นะสมมุติว่าสภานักเรียนนะครับประจำปีการศึกษานี้เนาะเขาเนี่ยมีโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งก็คือเป็นค่ายจิตอาสา แล้วก็อยากจะเชิญชวนนักเรียน ทั้งม สี่ ม ห้า ม หกนะฮะให้เข้ามาสมัครถ้าสมมติว่าสภานักเรียนมาประกาศกับนักเรียนแค่ว่าขอเชิญชวนนักเรียนเข้าร่วมโครงการจิตอาสาห้าสิบคน แต่ถ้าสมมติเขาบอกแค่นี้นะเลยนะ บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ ทำไมต้องไปด้วยวะไปแล้วได้อะไรทำไมฉันต้องเสียเวลาชีวิตแทนที่ฉันจะได้ไปเที่ยวทำไมฉันต้องไปลำบากในค่ายไปนู่นนั่นนี่ต่างๆโอเคมันอาจจะมีคนสมัครแหละถ้าคนเขาอยากจะไปจริงๆแต่ก็ครูคิดว่าอาจจะน้อยนะครับที่แบบเต็มใจจะไปจริงๆถ้าไม่มีบางสิ่งบางอย่างมา ชักจูงหรือว่ามา เป็นเขาเรียกว่าเป็นเงื่อนไขเนาะ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสภานักเรียนเนี่ยอยากจะให้คนมาสมัครเยอะๆให้มันเต็มห้าสิบคนเลยหรือเกินห้าสิบคนเลยก็ยิ่งดี ก็จะต้องรู้จักโครงสร้างของการโน้มน้าวใจกันซะก่อนนะครับเรามาดูกันนะครับว่ามันมีโครงสร้างอะไรบ้างจริงๆโครงสร้างมันง่ายมากฮะก็คือต้องมีจุดประสงค์ของการจูงใจกับแรงจูงใจสองอย่างนี้แหละครับ ถ้ามีสองอย่างนี้แน่นอนคุณสามารถโน้มน้าวใครก็ได้ มาดูกันนะครับว่าจุดประสงค์คืออะไรนะครับจุดประสงค์ก็คือความต้องการของผู้จูงใจในการจูงใจครั้งนั้นๆก็คือสิ่งที่เราต้องการนั่นเอง นะอย่างเช่นสภานักเรียนเมื่อกี้เนาะคือต้องการหาสมาชิกให้ได้ห้าสิบคนถูกไหมฮะ ส่วนแรงจูงใจนะครับก็คือส่วนสนับสนุนให้น่าเชื่อถือ เช่นสมมติว่า ถ้านักเรียนที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรมค่ายจิตอาสาครั้งนี้จะได้รับเกียรติบัตรระดับประเทศนะสมมุตินะเป็นระดับประเทศโอ้โหซึ่งสามารถใช้ยื่นพอร์ตได้ถูกไหมฮะ โอ้ทีนี้ใครๆก็ตาลุกวาวเลยสิถ้าแค่เข้าไปค่ายนี้อาจจะไม่ถึงวันแต่ได้เกียรติบัตรระดับประเทศ โอ้โหเก็บพอร์ตได้ยื่นพอร์ตได้อะไรได้ใครๆก็อยากไปถูกไหมฮะแต่มันเห็นไหมครับแรงจูงใจ ซึ่งก็มาจากความน่าเชื่อถือนั่นเองโอ้ค่ายระดับประเทศนี้ใครมันก็ต้องน่าเชื่อถืออยู่แล้ว เนาะ หรือมาดูตัวอย่างที่ครูเตรียมไว้นะฮะตราไปรษณียากรเฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบห้าพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงคุณค่าและความหมายแห่งการสะสมมีจำหน่ายทุกที่ทำการไปรษณีย์ จากข้อความนี้นะครับเราก็สามารถวิเคราะห์ได้ว่าจุดประสงค์จริงๆของผู้เขียนข้อความนี้ก็คือให้คนไปซื้อดวงตราไปรษณียากรนั่นแหละนะฮะไปซื้อสแตมป์เนี่ยจุดประสงค์จริงๆเขามีแค่นี้แต่จะทำอย่างไรจะชักจูงคนอย่างไรจะจูงใจคนอย่างไรให้ไปซื้อกันเยอะๆก็นี่เลยตราไปรษณียากรเฉลิมพระเกียรติเห็นไหมฮะเจ็ดสิบห้าพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงคุณค่าและความหมายแห่งการสะสม โอ้แสดงว่าไอ้ ดวงตราไปรษณียากรชุดนี้อาจจะมีแค่ครั้งเดียวก็ได้นะเพราะว่าการเฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบห้าพรรษาก็มีอยู่แค่โอกาสเดียวถูกไหมฮะ โอกาสอื่นก็อาจจะเป็นแปดสิบพรรษาเก้าสิบพรรษามันก็กลายเป็นของหายากไปแล้ว อ่าแสดงว่านี่แหละครับคือแรงจูงใจที่จะชักจูงให้ผู้อ่านหรือผู้ฟังหรือผู้ที่เห็นข้อความนี้เขาสนใจที่จะซื้อสแตมป์กับไปรษณีย์ นะ ทีนี้นะครับในการโน้มน้าวใจเนี่ยมันก็จะมีรูปแบบของมันเนาะว่าเราจะใช้การโน้มน้าวใจในลักษณะใดนะฮะซึ่งรูปแบบที่หนึ่งนะครับก็คือการแสดงให้ให้การแสดงให้ประจักษ์ถึงความน่าเชื่อถือของบุคคลผู้โน้มน้าวใจ ลักษณะแบบนี้มักจะอ้างอิงถึงสิ่งที่ทำให้น่าเชื่อถือของตัวบุคคลเช่นคุณวุฒิตำแหน่งหน้าที่การงานหรือชื่อ นะครับ สองเป็นการแสดงให้ประจักษ์ตามกระบวนการทางเหตุและผลนะฮะ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยการกล่าวซ้ำจนผู้ฟังคล้อยตามอันนี้ก็จะเป็นเชิงจิตวิทยานะแบบว่าเราได้ยินอะไรซ้ำเข้าซ้ำเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้าเราก็จะเริ่มคล้อยตาม คุณยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเพลงเพลงโรงเรียนก็ได้ฮะที่เราได้ฟังได้ฟังทุกเช้าคือบางเพลงมันจะเป็นเพลงใหม่อาจจะไม่ตอนแรกๆอาจจะไม่เพลงอะไรว่าร้องไม่เป็นแต่ถ้าเราลองฟังมันทุกวันฟังมันทุกวัน ครูเชื่อครูเชื่อแน่เลยว่าสักวันเธอจะร้องเป็นแน่นอนนะครับเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันกับหลักการในข้อนี้นะฮะ สองครับมีคำเชื่อมบอกเหตุผลนะฮะ และก็สามนะครับใช้คำถามเชิงวาทศิลป์ ก็คือคำถามโดยมากจะเป็นคำถามที่เราไม่ต้องการคำตอบคือทิ้งให้ผู้อ่านหรือผู้ฟังเนี่ยเขาไปคิดเองนะครับคิดหาคำตอบด้วยตนเอง และสามครับการแสดงให้ประจักษ์ถึงความรู้สึกหรืออารมณ์ร่วม ซึ่งจะสังเกตได้ว่ามักใช้คำว่าเราหรือพวกเราซึ่งเป็นคำแสดงความเป็นพรรคพวกหรือความเป็นกลุ่มเดียวกัน นะครับ สี่ การแสดงให้เห็นทางเลือก คือชี้ให้เห็นทางด้านดีและด้านเสียถ้าคุณทำแบบนี้คุณจะได้อย่างนี้ถ้าคุณทำแบบนั้นจะได้แบบนั้นถ้าคุณไม่ทำตรงนี้คุณก็จะได้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ หรือพยายามชี้ให้เห็นด้านดีมากกว่าด้านเสีย นะครับ ห้า การสร้างความหรรษาแก่ผู้รับสารอันนี้ก็มักจะมาด้วยความรู้สึกผ่อนคลายนะฮะใครฟังก็รู้สึกเออดีนะดีดีดีนะฮะสร้างความขบขันเพลิดเพลินให้แก่ผู้ฟังนะครับ และหกฮะการเร้าให้เกิดอารมณ์อย่างแรงกล้าอันนี้มันจะเป็นเชิงลักษณะของการปลุกใจนะครับ ใช้ถ้อยคำแสดงอารมณ์ให้ผู้รับสารสะท้อนใจได้คิดตาม ส่วนภาษาที่มีน้ำเสียงโน้มน้าวใจนะฮะ อย่างที่หนึ่งนะครับก็คือการชี้ให้เห็นประโยชน์แน่นอนที่สุดนะครับ ประโยชน์เป็นสิ่งที่ใครๆก็อยากได้ถูกไหมฮะอะไรที่มีประโยชน์เราก็อยากทำอะไรที่มีโทษเราคงไม่อยากทำถ้าเราสามารถชี้ให้ผู้ฟังเขาเห็นได้ถึงประโยชน์หรือเขารู้ว่าเขาจะได้อะไรถ้าเขาทำในสิ่งที่เราต้องการให้เขาทำ เขาเลือกเต็มใจนะครับ สองฮะชี้ให้เห็นโทษอันนี้ก็จะเป็นกรณีที่ว่าโน้มน้าวไม่ให้ทำในบางสิ่งบางอย่างเช่นโน้มน้าวใจไม่ให้วัยรุ่นลองสูบบุหรี่เพราะบุหรี่มันจะเกิดพิษเกิดมลพิษเกิดสุขภาพอันตรายต่อสุขภาพนู่นนั่นนี่ แบบนี้คือชี้ให้เห็นโทษของสิ่งที่ไม่ดี นะครับเพื่อให้คนอ่านหรือคนฟังเขาไม่ทำตาม สาม เสนอแนะแนวทางปฏิบัติ นะครับอันนี้ก็จะเป็นเชิงลักษณะของการให้ข้อเสนอแนะว่าอ่ะคุณควรทำอย่างนี้สิเพราะเรื่องนั้นนี่หนึ่งสองสามสี่ สี่ร้องขอวิงวอนให้อยากปฏิบัติตามอันนี้ก็จะเป็นเชิงของการขอร้องนะครับว่าเออทำอย่างนี้ให้หน่อยนะถ้าทำแล้วคุณจะเกิดอย่างนั้นอย่างนี้นะ แล้วก็สุดท้ายครับในการใช้ภาษาโน้มน้าวใจเนี่ยแน่นอนว่ามันคือสิ่งที่เราต้องการให้อีกฝ่ายทำใช่ไหมทำในสิ่งที่เราต้องการเวลาเราไปโน้มน้าวใครนะครับนักเรียนนะเราก็ควรใช้ภาษาอย่างไพเราะนุ่มนวลชวนฟังนะครับในเราสังเกตสิเวลาสสหรือว่า ผู้ลงรับสมัครเลือกตั้งอะไรเนี่ยไปหาเสียงเนาะเขาก็มักจะใช้ภาษาในลักษณะที่มันเป็นคำสุภาพเนาะน่าฟังยกย่องให้เกียรติก็เพราะว่าเขาต้องการฐานเสียงต้องการโน้มน้าวให้คนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเป็นเลือกเขา ถูกไหมฮะ ทีนี้นะครับมีข้อสังเกตประการหนึ่งเกี่ยวกับการโน้มน้าวใจนะฮะการโน้มน้าวใจเนี่ยเป็นพฤติกรรมกลางๆนะครับจะดีหรือเลวก็ขึ้นอยู่กับเจตนาเบื้องหลังแน่นอนฮะโน้มน้าวให้คนทำดีกับโน้มน้าวให้คนทำเลวมันก็คือการโน้มน้าวเหมือนกันแต่ว่าเออโน้มน้าวแล้วจะให้ทำในสิ่งดีหรือสิ่งเลวอันนี้ก็อยู่ที่เจตนาของผู้โน้มน้าว นะครับและการโน้มน้าวใจนะฮะพึงกระทำบนพื้นฐานของคุณธรรมและจริยธรรมนะครับนักเรียนนะไม่ควรโน้มน้าวให้ทำในสิ่งที่ผิด นะครับ แต่ควรจะโน้มน้าวให้ทำในสิ่งที่ถูก และหลีกเลี่ยงการทำในสิ่งที่ผิดจะดีที่สุด ดีต่อตัวเรา ดีต่อสังคม ดีต่อประเทศ ดีต่อโลก นะครับ